เข้าเมืองตาหลิ่ว ต้องหลิ่วตาตาม เป็นสุภาษิตคำพังเพยที่เราได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ ซึ่งมีความหมายว่า เมื่อเราไปอยู่ที่เมืองไหน อยู่สถานที่ไหน ก็ให้ปฏิบัติตนตามสภาพแวดล้อมที่เรากำลังอยู่ จากคลิปที่แล้ว บอลได้พูดถึงการเปลี่ยนแปลงค่ะว่า เปลี่ยนก่อนที่จะถูกเปลี่ยน นี่เป็นคำพูดสำหรับ leader ค่ะ ผู้ที่ก้าวนำคนอื่นไปข้างหน้าหนึ่งก้าวเสมอ แต่ในทางกลับกันสำหรับผู้ตาม จำเป็นที่จะต้องสร้างสภาวะ สร้างสภาพแวดล้อมเพื่อที่จะบังคับให้เกิดการเปลี่ยนแปลง และนั่นเป็นหน้าที่ของ leader ค่ะ ที่จะสร้างสภาวะแวดล้อมแบบนั้น เพื่อให้องค์กรเกิดการเปลี่ยนแปลง ลองมาใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ในการทำลีนอีกครั้งให้กับองค์กรค่ะ เริ่มต้นที่ P Plan โดยใช้ชุดคำถาม ห้า ดับเบิลยู วัน เอช เริ่มต้นจาก Why ค่ะ ทำไมต้องทำลีน องค์กรกำลังประสบกับปัญหาอะไร ต้องการแก้ไขปัญหาอะไร How ทำลีนอย่างไร ข้อนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับกลยุทธ์ค่ะ ถ้าเป็นหนังจีนกำลังภายใน เราก็จะบอกว่ากระบวนท่าที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือ ไร้กระบวนท่า ดังนั้นไม่มีกลยุทธ์ที่ดีที่สุด มีแต่เฉพาะกลยุทธ์ที่เหมาะสมที่สุดกับองค์กรนั้นๆ What ค่ะ คำถาม What เนี่ยมีทั้งหมด สาม ข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกก็คือ What is the fundamental thinking basic thinking of the organization นั่นก็หมายความว่าอะไรคือค่านิยมหลักขององค์กร แล้วเอาค่านิยมหลักนั้นนะคะ มาแปลงเป็นหลักการทำงาน เป็นพฤติกรรมที่ต้องการให้คนในองค์กร คิด พูด แล้วก็ทำออกไปเหมือนกัน จนกลายเป็นพฤติกรรมขององค์กร เป็นวัฒนธรรมองค์กรในที่สุด สอง ค่ะ What process need to be improved หมายความว่ากระบวนการไหนที่ต้องทำการเปลี่ยนแปลงบ้างล่ะ และข้อที่สามก็คือ What capability need to be developed ศักยภาพของคนในองค์กร ศักยภาพไหนบ้างที่จำเป็นที่จะต้องพัฒนาเพื่อให้คนในองค์กรสามารถปรับปรุงกระบวนการได้อย่างมีประสิทธิภาพ Where จะทำลีนที่ไหน ไม่จำเป็นที่จะต้องปูพรมทำทีเดียวทั้งหมดนะคะ แต่ว่าให้เลือกทำเฉพาะ model line ก็ได้ เพื่อที่สร้าง sense of achievement คือการทำอะไรให้สำเร็จก่อน แล้วก็ให้คนรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ได้ทำยาก มันทำได้ง่าย และมันเป็นไปได้จริง หลังจากนั้นค่อยขยายผลต่อไปเรื่อยๆ ใน area อื่นๆ จนทั่วครบทั้งองค์กรค่ะ When ทำตอนไหนสามารถสร้างออกมาเป็น road map ในการ deployment Lean ได้เลยค่ะ ว่าจะเริ่มต้นจากที่ area ไหนก่อน แล้วเมื่อไหร่ถึงจะ cover ทั่วทุก area ในองค์กร สุดท้าย by who ทำโดยใคร อย่าลืมกฎ สอง หก สอง ที่ได้กล่าวเอาไว้ในคลิปต้นๆนะคะ เลือกคนที่ใช่มาทำ Lean ค่ะ เลือกคนที่สามารถทำงานให้สำเร็จได้ เพื่อที่จะได้เป็นตัวอย่าง เป็นต้นแบบให้คนอื่นๆทำตาม ดูคือการนำระบบเข้ามาใช้ในการขับเคลื่อนการทำลีนให้ประสบความสำเร็จค่ะ ซึ่งแบ่งออกเป็น สอง ระบบ หนึ่ง ได้แก่โฮชินคันริหรือ Policy Deployment เป็นการบริหารแบบ Top Down ลงมาข้างล่างนะคะ ส่วนอีกระบบหนึ่งก็คือ Daily Management System หรือการบริหารประจำวัน เป็นแบบ Bottom Up ขึ้นไปด้านบนค่ะ เช็คคือการตรวจสอบผลลัพธ์ที่ได้จากการทำ Lean อาจจะใช้เป็นการประเมินผลก็ได้ ใช้สามารถใช้ Balance Scorecard สามารถใช้ Lean Assessment ก็ได้ ใช้ เค พี ไอ รวมไปถึง Financial Index มาเป็นตัวชี้วัดในการทำ Lean ในองค์กรค่ะ สุดท้ายคือ Act การทำให้เป็นมาตรฐานและขยายผล เมื่อสามารถทำเฟสแรกได้เรียบร้อยแล้ว ก็เอาวิธีการทำในเฟสแรกนะคะ สร้างให้เป็นมาตรฐาน แล้วก็ทำต่อไปใน area อื่นเรื่อยๆเรื่อยๆ จนครบหมดทั้งพื้นที่ทุกพื้นที่ในองค์กร จนในที่สุดเป็นโรงงานลีนที่มีประสิทธิภาพ สิ่งที่ยากในการบริหารจัดการองค์กรให้ประสบความสำเร็จเนี่ยก็คือคนค่ะ ดังนั้นใส่ใจคนด้วยการพัฒนาคนก่อนพัฒนางาน อย่าลืมเรื่องการเปลี่ยนแปลงค่ะ เปลี่ยนสภาพแวดล้อม เพื่อให้พฤติกรรมของคนในองค์กรเกิดการเปลี่ยนแปลง เปรียบเสมือนกับการเดินเรือค่ะ ที่ผ่านทะเลที่มีมรสุมหนักๆ ก็จะสามารถสร้างนักเดินเรือที่เก่งได้ ในทางกลับกัน ถ้าทะเลไม่มีคลื่น ก็จะไม่มีนักเดินเรือที่เก่งค่ะ ดังนั้นเปลี่ยนจาก learn to work มาเป็น work to learn ใช้สภาพแวดล้อมใหม่นำพฤติกรรมใหม่ที่ต้องการ มาเริ่มต้นทำลีนกันใหม่ ให้งานมีประสิทธิผลและคนมีประสิทธิภาพด้วยกันนะคะ Begin Lean Journey again.